วิดีโอ
ฮะ วิดีโอเหรอ
วันนี้ไปไหนไปไหน
โอเค ตอนนี้เราเริ่มลงเรือนะฮะเรือวีรดา
หมายน้ำลึก ก็คือไต่บอกไว้ว่า
จุดประสงค์วันนี้ก็คือปลาหมึก
มีตัว
นะฮะ จะเล่นหมึกช็อตกันได้หมึกเป็นๆแล้วก็ถ้ามีเวลาต่อไปก็ไปเล่นปลากันนะ
อันนี้แก้วไข่ แก้วนี้แก้วกินมา อยู่ไหน
ตามโปรแกรมจะถึงเที่ยงคืนตอนนี้เท่าไหร่
แก้วกินไปแล้ว
6:30ได้มั้ง
ก่อน วิดีโออยู่อ่ะ ฮะวิดีโออยู่อ่ะ ก่อนจะไปถึงหมายก็ น้ำ เก๊กฮวยหน่อยนึง เขาบอกว่ามันแก้เมาได้แก้เมาเรือเมาคลื่น เพราะฉะนั้นต้องโดบก่อนจะถึงหมาย
อ้าวโอ้โห ประเดิมตัวแรกเลย
เดี๋ยวถ้าคว่ำอย่างนี้มันหลุดเลยนะ
เอ
ยกไปก่อน
๊
ตั้มมีกระป๋องป่ะ
อ้าวตะกร้าก่อน
ไหนดูดิ โอ้
ตั้ม
ย มาแล้วตัวแรกตัวนี้ใครได้เนี่ย โชว์หน้าหน่อยครับ
ออกยังไงครับ เรียง
ยกเทคุณยิม
ไม่แค่จับปลดนะ
โอ้โห สามแต้มเลยเว้ย
น้องจับตัวโยไว้
จับตั้งมาก็หลุดละ
จับตัวโย วิธีปลดหมึกนะ
ของคุณจิมมั้ยเนี่ย
สองตัวนะ สองตัว
จิมได้สองตัวเลยของคุณจิมอ่ะ
นะพอผมจับหน่อยเดียว
หลุดครับ
เอ้า โอ้โห
นานเกิน
ผมเสียดายอ่ะโอ้โหมันหลุดตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วมันหลุดไป
เป็นไงล่ะ
โอ้
ไข่แตกกันเนี่ย
ได้สองตัวได้กี่ตัวละ
ตัวแรก
เดี๋ยวพี่โจดิ
นี่ครับโอ้โห ไซส์สวยครับไซส์สวยตัวแรกครับ
โอ้ใหญ่เลย
มันก็ไม่แน่นะ
ใหญ่เลยอ่ะ โอ้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้โห เป็นไง
โอ้
มันก็ไม่แน่นะ
ไซส์สวยครับ
ปุ๊บได้ปั๊บ
ยูทูบไม่ได้
โอ้โหตัวใหญ่ด้วย
ยืนเทียบเลยยืนเทียบเลยเทียบศอกเลย
เกี่ยวเอาหูไว้อาร์มไม่เอานะ
โอ้ย มันเริ่มเลย
จับตั้ง
ตัวนี้นี่ซาซิมิ
ฮะ
มาแล้วหมึกช็อต อน
ได้ได้หมด
เอาแล้วครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เรา
ยังนิดเลยหน่อย
อ้าว
แล้วมันดูก่อน
มาแล้วโอ้น้ำ
ครับตอนนี้
ซีฟู้ดนี่ดำแล้วเนี่ย
ซดได้เลย
นี่ตกเองกินเองเลยนะครับเนี่ย
กัด
อืม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
กัดไม่เข้า
เป็นไงเป็นไงเป็นไง แซ่บ
แซ่บอร่อยเลย
ฮะ เอาใส่รีบใส่ดิ
<laughs> ซดน้ำ เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
<laughs>
อืมจิ้มอีก
อืม
ซดน้ำหน่อยซดหน่อยต้องซดน้ำจิ้มด้วย
อืม เหนียว
ซด
เหนียว
โอ้ยอย่าไปอย่างนั้นใส่ในปากเลยเคี้ยว
อืมอืม
อย่าไปดึงดึงงั้นมันเละ ดึงไง ตรงดึงไม่ออกมันเหนียว
อืม
อืม
ชื่นใจไหมฮะชื่นใจไหม
อร่อยเลยครั้งแรกครั้งแรก <laughs> อืม
ต้องตบด้วยแบบเพียวๆอ่ะ
อื
โอ้
มใช้ได้
ไม่ได้
อร่อย
<laughs>
<laughs>
อ่า อันนี้ของจริงของจริง
ตัวเลย
ต้องแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็ซดน้ำเนี่ยครับ
เขาบอกอย่างนั้น ก็ถ่ายไว้เลย
มันไม่ค่อยสวยนะ
โอ้ไม่ต้องสวยแล้วอร่อยกัน เนี่ยฝรั่งมือ อากาศ
ไม่
โอ้น้ำจิ้มนี่ใช่เลยอ่ะ
เที่ยวว่ะ
โอ้จะหลุดไปเนาะ
มาแล้วอ้าว ปลาเนี่ย
โอ้ ส่งรูปให้ผม
ครึ่งคืน ได้ประมาณ
นี่ถ้าผมขายเป็นตัวนะ พันฟ้านะ
เหรอ
เพิ่มน่าจะฟ้าเพราะว่าตอนนี้หมึกแพงครับหมึกหายาก
อืม อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ40-50 ตัวถึงไหม
ถึงครับ60ได้
เรากินไปนู่นสามนี่เมื่อกี้สองห้าตัวเอง
ทำเหยื่อตกปลาไปอีก5 ตัว
อ๋อตกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเหยื่อน่ะ ตั้มก็เอาไปตกอะไรได้อ่ะ
กุ้งนะ
กุ้งอ่ะ
เอาไปกินดีกว่า
พอได้อยู่ไอ้ถุงที่เป็นตัว เออมันตายง่ายเนาะ แต่ไอ้หมึกพอเนี่ยยัง ไม่ตายกระดึบกระดึบเลย
ตายยากเลยเนี่ย
อันนี้ตายยากครับอีกพักใหญ่ๆ
ต้องจี้หัวอะไรอย่างเงี้ย นี่สปีชีส์ดูดิดูขาไม่พยายามเลยออกอะเออ
ให้มันไปไต่ในถ้วยน้ำจิ้มเนาะ
เอเลี่ยน
เอาตะกร้าไปอะเก่งไหม
ดูดิแม่ง
ไหลแล้ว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 ตะกร้าวิ่งอ่ะ
มันโดนน้ำเกลือมันก็ น็อก
ยังพ่นอยู่อีก
ไม่เป็นไร สีม่วงนะ
ครับ
โอเค
ถ่ายรูปป่ะอ๋อถ่ายวีดีโอ
จบภารกิจ
จบภารกิจไต๋ตั้มชะอำ
เอาละครับ มันหยุดดิ้นยังใส่ทั้งตัวเลย
เอานะพี่เอาอะ
ใส่เลยเอาตัวหนึ่ง
โอเคครับปลาหมึกที่เราตกได้เมื่อคืนนี้ มาทำกันต่อ
ได้30 กว่าตัว
เดี๋ยวจะเป็นซาซิมิ โอเควาซาบิ อย่างร้อนแรงนะชุดนี้
พอได้ เป็นกับแก้ม
ยี่ห้อนี้ ก็โอเคอ่ะเป็น ฟูจิ
เจียมาก
ฟูจิเทค
อยากจะ ให้
โอเคเดี๋ยวจะแข่งกับกุ๊กขี้เมานะ
ถ้าใครได้เข้ามาดูว่าโอ้โหเม้นมาหน่อยที่ว่าเขาทำยังไงปลาหมึก
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด ต้องแบบนี้
ดูตัวนี้
รสชาติจัดจ้าน
หมึกไอ้นั่นอ่ะ
คือแนะนำอย่างหนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอย่าไปใช้น้ำตาลทรายนะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนด มันจะหอมหวาน
นี่น้ำตาลของเราคืออันนี้
ผิดแล้วหยิบผิดแล้ว โอเคนี่ ครับส่วนหนึ่ง อันนี้เดี๋ยว ส่วนหนึ่งเราไปลวกจิ้ม กำลังลวกอยู่แล้วก็เดี๋ยว เมนูต่อไปน่าจะเป็นผัดกะเพรา โยนิ่ม
มันเดือดแล้วครับ
เดือดแล้ว
อุปกรณ์ภาชนะมัน
ไม่มี
ค่อนข้างหายากหน่อยก็เลยใช้กระทะเนี่ย มันไม่ใช่ที่บ้าน
เดี๋ยวไปซื้อหม้อมาไว้ให้เขาด้วย
เอาซุปเปอร์แวร์สักชุดเนาะ หรือไม่ก็ของ อะไรนะที่ไอ้จี๊ดมันขายอ่ะ
ลีน่าแวร์
ไม่ใช่อะไรเครื่องกรองเอ็มเวเดี๋ยวเอ็มเวสักชุด
แอมเวย์
ถ้าใช้เอ็มเวแล้ว พวกปลาหมึกนี่มันจะกรอบเพิ่มรสชาติ
ไม่จริงๆ เครื่องครัวที่บ้าน เยอะแยะเดี๋ยวเรามาทิ้งไว้นี่บ้างดีกว่า เพราะเรามาบ่อยเกรงใจเขาอาทิตย์หน้ามาอีก
มันนุ่ม
นุ่มอ่ะ
กุ้งแม่งเหนียวกว่าอีกนะกุ้งที่ กุ้งใหญ่ๆอ่ะ อันนี้แช่เย็นไหมไม่ต้องเนาะ
ความสดของมัน
แต่ไอ้สดถ้าแช่เย็นไปแล้ว อันนี้ไม่ต้องแช่
เดี๋ยวทำเลย
อันไหนทำเลย
ปลาหมึก
ทำอันนี้ทำอะไรอ่ะไม่ของมักเลยมะนาวยังไม่ได้ใส่ มาเปื้อนแล้ว เนี่ยไม่แค่นยังไงไม่รู้ มันแค่นอยากจะมีน้ำอ่ะ